งานนมัสการพระธาตุพนมครับ
ว่ากันไปตามเนื้อ วันนี้คนเยอะเยอะนะ นะขออนุโมทนาแม่พิมลีสวรรณเขตหนึ่งร้อยบาทแม่ออกบุตรบุตรศรีสปปลาวหนึ่งร้อยบาทคุณพิสมัยสิคำมา
คนเยอะมาก
อำเภอเต่างอยสกลนครหนึ่งร้อยบาทแม่นางหนึ่งร้อยบาทนางภาวดีสมหมายมาจากนนทบุรีหนึ่งร้อยบาท นางหลุมรอยจันทร์คำพร้อมครอบครัวยโสธรหนึ่งร้อยบาทนางสาวดีจันแก้ว หนึ่งร้อยครอบครัวแปดหมื่นบาทคุณสุภาพ คุณประมาศจากยโสธรหนึ่งร้อยบาทนางสมใจจันยายโสธรหนึ่งร้อยบาทแม่ทองสุขสปปลาวหนึ่งร้อยบาทแม่อารยาศรีดีนครพนมพร้อมครอบครัวหนึ่งร้อยบาท แม่ออกทองมา อันนี้มาจากชัยพรพร้อมครอบครัว บริจาคห้าสิบบาทนายคำตา มุงมุงวงศา มาจากกุสุมานสกลนครสองร้อยบาทแม่หมิงสวรรณเขตหนึ่งร้อยบาทครอบครัวนางหมอนสปปลาวหนึ่งร้อยบาทแม่น้อยคำวงศาสปปลาวหนึ่งร้อยบาทครอบครัวแม่สมพร ยอดสวัสดิ์ยโสธรหนึ่งร้อยบาท นายสุวิจักรนายปิยวัฒน์แล้วก็นางสาวกุลพัฒสอนบุญยสิริ วัฒน์นะฮะหนึ่งร้อยบาทนาง ณัฐาพร ปะมะภูเต นะ เอออันนี้ไม่รู้อะไรเนาะเออ แม่แซนดาราพันธ์สปปลาวหนึ่งร้อยบาทนางวิสัย นางวิสัย เทมณีหรือแก่มณีนะเต่างอยเขียนให้มันชัดๆนะฮะบางคนเขียนตัวเล็กสระอีก็เป็นไม้หันอากาศ คนอ่านผิดแล้วก็จะโกรธอีกละ คุณ ภูลศักดิ์อันนี้มาทำมงคลจากมุกดาหารนางคงสวรรค์สวรรณเขตหนึ่งร้อยบาทต่อมาก็นามสกุลใบลีมีคุณปริยานุช
ก็เวียนเทียนนะคะ ตอนนี้เวียนเทียนค่ะ
นาวุฒิ นายพัฒนาเรศนายพัฒนาวุฒิ อันนี้นามสกุลใบลีเขาเรียกว่าพร้อมครอบครัวผมก็อ่าน
อันนี้รอบนอกนะคะ
ที่จริงแล้วก็เอาชื่อเราแล้วของครอบครัวไม่ต้องระบุก็ได้นะ
รอบนอก
มีใจจึงเฮ็ดบุญเฮ็ดทาน ไหว้พระธาตุพนมแล้วก็ให้แวะมาทาง เหนือเด้อมาใส่บาตรบัวอยู่ ทางวัดเพิ่นเปิดให้ ให้ญาติให้พี่ให้น้องเฮาได้เฮ็ดบุญเฮ็ดทาน ทางเหนือทางใต้
การแบ่งเบาภาระภารกิจภาระงาน
ทางตะเวนออกก็มี หน่วย
ผู้คนมาเยอะ
เสียค่าหัวก็อยู่ทางหน้านะญาติโยม
จะไม่ถูกใจหมดก็ไม่ได้เอาวางลงเลยแม่
เชิญชวนมาเฮ็ดบุญเฮ็ดทาน
วางลงวางลง
กราบไหว้พระธาตุแล้วเสียค่าหัวแล้วมาเฮ็ดบุญเฮ็ดทานต่อ
ต้องระวังคนตุ๊กตา เขาเรียกว่าเทพเจ้าเหล่าเทพยดาเรา
บุญ ก็จะว่าบุญ คือวางเว้าวางยานั่นล่ะ
เราเขารู้ว่าเราทำบุญ
บุญนี่ผู้ใดเฮ็ดผู้นั้นก็ได้ผู้ใดบ่เฮ็ดก็บ่ได้นะ
บางคนบางท่าน เพราะว่าว่าออกจากบ้านเวลา
อ่าอันนี้ บุญ
ใส่กันลงเราไม่เขียนชื่อนามสกุลชื่ออย่างให้ไปหาใส่
อันว่า เฮาทำบุญนี่เป็น
ก่อน เราทุกคน ต้องเป็นเราตั้งสอน
บุญ เฮานั่นปากตามเฮา
ตั้งสติกันก่อนลงกัน
อยู่
ออก
มาเวียนเทียนกันจ้านะคะเพื่อนๆนะคะ
มามาลงแล้วให้มาตรงนี้
นี่ก็คือเฮานี้
ตรงไหนมานั่งรออยู่นี่
บ่มี
ศาลาทำงาน
มีเฮ็ดมีบุญ
แวะหากัน
มี
เราจะต้อง รู้พอสมควรนะโดยเฉพาะคนที่เคยมาต้องสบายรถ
เฮ็ด การเฮ็ด
เวลาไปแล้ว
ดีก็
มารอกันอยู่นี้
ทำให้
เราจะเปิดโอกาสให้
จากจากจำจริง
เขตไป ขวามือ
ในเรื่องนี้ สาวเก่า ผู้บ่าวผู้สาว ผู้สาวเก่า เป็นหยังคือว่าผู้สาวเก่าผู้บ่าวเก่า เพราะว่าคนเคยเป็น คนหนุ่มคนสาว คนอีสานบ้านเฮาคนอีสานบ้าน ผู้สาว คนสาว บางผู้สาวเก่าคือหยังก็คือ เพิ่นเคยสาวมาก่อน เขาเรียกว่าผู้สาวเก่า